สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถที่ต้องบอกว่าตัว New Minor Change สวยๆนะครับ กับ Honda CRV สองจุดศูนย์ S นะครับ ตัวปี สิบหก นะฮะ ไมล์แปดหมื่นห้าพัน กว่ากิโลสีดำสวยใสครับ วันนี้พาชมคลิปเต็มๆเลยครับ และต้องบอกว่าราคาตัวนี้เนี่ยตอนป้ายแดงเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงครับ มี ห้าแสน กลางๆแน่นอนครับ แต่วันนี้นะฮะ จัดไปเลยครับเพื่อนๆ ต้อนรับปีใหม่ใครต้องการตัว CRV ตัวหน้าใหม่ตัวนี้นะฮะ ก่อนที่เป็นตัว Gen ห้า นะครับเพื่อนๆ เอาไปเลยครับ กับโฉมนี้นะฮะ โฉมสุดท้ายของ Gen สี่ ครับ ราคาเงินสดเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถประวัติมือเดียวเบาะสีเบจสวยๆนะฮะ โอ้โหครับ ออโต้ ออปชั่นล้นๆตัว S นะครับผม นะฮะ push start มีให้ทุกอย่าง ใหม่หมดครับ กริปเลยเพื่อนๆ ไม่ แปดหมื่น กว่ากิโล ปี สิบหก หาไม่ได้แล้วเพื่อนๆ กับราคาแบบนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย จัดโปรสุดท้ายช่วงปลายปีแบบนี้ จองผ่านร้าน สามพัน บาท ใครชอบตัวนี้จองมาเลยครับ เดี๋ยวให้จองผ่านร้านโดยตรงรับรองได้คิวแรกแล้วก็นัดหมายการรับรถได้เลย ส่วนจัดไฟแนนซ์จัดได้ทุกจังหวัดนะครับ ใครชื่นชอบตัวนี้จัดก่อนเลยครับ จองจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับเพื่อนๆ รถจอดอยู่รามอินทราไม่ต้องห่วงครับ เป็นศูนย์รวมยูสคาร์รถมือสองที่มีรถเยอะ มีการส่งมอบเกือบทุกวันเลยนะเพื่อนๆ มั่นใจในการคัดสรรรถมาให้นะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะ ปี สิบหก ไมล์ แปดหมื่น นะครับ มือเดียวป้ายแดงทุกท่านครับ พลาดไม่ได้ครับ โอกาสของ CRV มาแล้วครับ เวลานี้ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว ที่อื่นนะครับ ไปช็อปดูได้ครับ ในตลาดออนไลน์ เต็มที่นะฮะ ไมล์เยอะๆก็อาจจะมี สี่เก้าเก้า นะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่ประมาณ ห้าแสน ต้นๆ ถึง ห้าแสน กลางนะฮะ แต่คันนี้จัดไปครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หาไม่ได้อีกแล้วครับ โทรมาครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ